ไหนเสียงเปเล่อยู่ไหน เจ้าไวโอ
สวัสดีค่ะ เอาก็อยาก
เสียงงี้ใช่เลย
เอาก็อยากไหมก็อยากให้เป็นไม่ใช่เหรอเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะ อุ้ย ลิงยุงนะคนเดียว นี่ลาดหนึ่งคิวเอ้ยเอ้ยไม่เอาละ
เอ้ยได้ มามามา
ผมแทงให้ผมแทงให้เอาเลยเอาเลย
มีคนตาย
เออ มาเดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้ มาแล้วมาแล้วมามา เอ้ยสวย เอ้ยเปเล่มันโหดเว้ย
ธรรมดา
ธรรมดาแม่ชมนิดชมหน่อยธรรมดา เออดาวไหลเป็นน้ำใช่แล้วฮะ แม่งรั่ว
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวแทงให้นะ
อ้าวโอเค thank you
โค้ชบูมไปไหนแล้วโค้ชบูมหนีไปแล้วโอ้ ไอ้เชี่ยคิดว่าจะมา
ข้างหลังหนึ่งตัวครบสแต็กระวังทุกขวาน
เอาเปล่าเอาเปล่ามีนะมีพร้อมจับนะ
เนื้อตีนะออฟซ่า
จับแล้วจับแล้ว
ทำได้
เฉยตานี้มันตาไหนได้ดาวก็ได้ดาวง่ายเกิน
อ้าว <laughs> หายเลย เฮ้ย โชว์ดีกว่า
เอ้ยเอาเรื่องเว้ย ขอโหดโหด
ไม่โหดหรอก มีเจ้าของไอดีเท่านั้นที่เล่นโหดอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ย
ไม่โหด ชิบหายแล้วเราเจ้าของไอดีคือใคร
เพื่อนไง
ไปเอาไอดีใครมา
เพื่อน
อ๋อเพื่อนโอ้โห เพื่อนแสดงว่าเพื่อนไว้ใจให้ปั๊มให้เลยเนี่ย
พี่แจ๊ด ระวังนะ เดี๋ยวเจอระวังพลังอุทัยเฮ้ย
เฮ้ย
เกือบแล้ว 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 อากาศ
ฟิกโยกฟิกโยกเคยเห็นป่ะ
อากาศอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง เกือบแล้ว
อากาศข้างข้างบนเป็นยังไงบ้างเฮ้ย
ตรงนี้เยอะมาก
เฮ้ย
เอ้าดันไม่โดน
เฮ้ยได้ได้ได้เออ
โถอุตส่าห์ flicker ไปอย่างเท่สุดท้ายดันไม่โดน
เอ้ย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 ไอ้เหี้ยมันมา
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ช่วยดันเอ็กคาลิเบอร์อีกที เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ใครเนี่ยเอ้ามาจากไหนวะ
เสียวแพนด้านะเอาแพนด้าอยู่โอเค
เฮ้ย <laughs>
เอ้ยเออได้เว้ย
สวย โอ้เมื่อกี้ flicker ไปอย่างเท่อะโดนขัดทีเดียวเลิกเล่นเลยจากฮอกวอตส์
มาจาก ฮอกวอตส์
รู้จักนี้ปะปีเตอร์อะ ปีเตอร์พาร์เกอร์
แมง แมงสาบอปีเตอร์
ในนามแห่งกษัตริย์ เอาดาบเคาะหัวก็เลยอะ ในนามแห่งกษัตริย์
ปัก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 
ในนามแห่งกษัตริย์เอ้ยข้างหลัง
เอ้ย
กษัตริย์ อ้าว
โอ้โหเย้ย
ไปละกษัตริย์คงไม่ปกป้องกูแล้วล่ะ
ไปครับโอ้ฝันดีครับนอนนอนนอน
พี่รู้ป่ะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แรดนะไม่ใช่แค่แรด
เอ้ย
skin มวยไทยนะที่ที่พูดว่าเช็คขอเช็คระยะหน่อยได้อะเทนก็พูดได้เหมือนกันนะ
จริงดิ
จริง
โอ้ไม่เคยสังเกตเลยเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันนี่ ทำมาให้ดู
ไม่มาเฮ้ยแสดงว่าเปเล่นี่เก็บรายละเอียดเกมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เลนกลางอ่ะ ขอเช็คระยะหน่อย นี่ไงมันพูดแล้ว
<laughs> จบได้นะจบจบ จบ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 เอ้ย ผบมีตัวจับไหมครับเมดเนี่ย
คือที่กดมานี่คือ
เอาวีมาเอา
คือตัวที่มีอเลสเตอร์ไม่มี
<laughs> ชิบหายแล้วโอ้โห
โอ้โหเยอะเลยโอ้โห
มันล่อมันล่อมังกรแล้วเนี่ย
โอ้ล็อกไม่ทัน
ไปแล้ว เรียบร้อย
จิ้มจึ๊กจิ้มจุ่มจึ๊ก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 
เฮ้ยย้อน
โอ้
เชี่ย
มันเรียวมะอันดับหนึ่งเม็ดลุงของทางช้างเผือก โว้ อย่างนี้อย่างนี้ต้องไป save แล้วต้องไป
เชี่ย
save ต้องไปช่วยเดินช้ามากหนักตูด หนักตูดชะมัด
เอ้ย ของจริง เอ้ยโหดอะโคตรโหดเลยอะ
ไปพี่ฟิลเดอร์ซันโชว์ ยิงฟิล
ฮะไม่มีไม่มี
เอาไม่ใช่อ่ะ
ไม่มี
นึกว่าเป็นยอนร่างผู้หญิงไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ล้างสถานะให้แล้วจ้า
โอ้ยเอ้ย
อย่างนี้ต้อง flicker เข้าไปล
เอ้ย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 
ไม่ยอมตายหรอกนะบอกเลย ว่าผมลำ ลำแบบอลัม
ลำยังไง
เหมือนเนี่ยเหมือนลำไทยอะ นางลำไทยอะ
ลำไทย
ใช่ แบบมาลำตอนกลางคืนอะ เงาเงาดำดำ
โอ้ยขอโทษทีไม่กลัวผีอ่ะ
อุ้ย แต่กลัวผอบอใช่ปะ
ชัวร์กลัวกลัวกลัวผอบอมากกว่า
<laughs>
โดนผอ ด่าที่นี่สตันไปหลายหลายวันเลยหลายนาที
นี่ไอตัวนี้จะตีทันปะ
ได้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 ไหวไหว เนี่ยขึ้นมากันหมดแล้วเนี่ย
ไหวเอาไหวเอาไหวอยู่แล้วแต่จะตีทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้ยสี่วิเหลือสี่วิสุดท้ายเลย
เฮ้ย อีกแป๊บนึงก็จะเกิดแล้วเนี่ยรอเลยเนี่ยรอเลย
นี่ป่ะใช่ตัวละครในวันพีซป่ะรอ
ฮ่า ไม่ใช่ไม่อันนั้นมันทาฟังก้ารอเออ
อ๋อ
คนละรอกัน
แล้วถ้าทาฟาก้าไม่รอใครรอลูฟี่
ลูฟี่รอ
อย่างนี้นี่เอง
แฮ่ผามพาม
อ่ะล็อกยิงเลยยิงรัวๆนั่นแหละที่เหลือก็ตัวใครตัวมัน
โอ้ย ไปแล้วโอ้ยเหี้ย
<laughs> โอ้มันโชคดีจังเลยมันเคาะรัวๆ
โอ้โหเหี้ย โดนสากกระเบือมันตีเนี่ยเมาชิบหายเลยเนี่ยแล้วยอนแม่งยิงป้อมแล้วมันเอาป้อมคืน
ไม่เป็นไรเรามีเรือดำน้ำฟาดมันอยู่
เชี่ย โอ้โหเรือดำน้ำเอาว่ะ เรือดำน้ำก็มา
ใช่ ลูกนี้เอาอะ
สรุปเรือเรือดำน้ำเนี่ยมันมันวิ่งบนบกได้ไหม
ได้
<laughs> มันยังตอบได้ จะไปยังไงวะเนี่ย
สเก็ตไง
เอามันจะสเก็ต
ใช่แบบติดขาเนี่ยขาคนอ่ะงั้นอ่ะติดตีนอ่ะ
ขา ติดขาคนก็มา
เอาอารัมมายังจับมูหลาดไม่ได้เลยเนี่ย
เอาจับได้ครั้งหนึ่งไงเอ้ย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 
แค่ครั้งเดียวจากทั้งหมด อาจับไปนี่แล้วได้ตายตาย
เออ
ไอ้นี่ได้รอดด้วยไบรท์ เฮ้ยอะไรเนี่ยไปเลยหมา จีจี้ไปกัดจิ๋มมัน
<laughs> ช่างกล้าเล่น
ไม่มีล็อกไม่มีล็อก
ไอเชียมูลาดมาโอ้โห
แล้วเรียวมายังรอดอยู่ฮะ
เก็บแครี่มันได้
ที่เหลือโยนเกมกันให้เรียวมาแบก
<laughs>
ตลกคาเฟ่โทษนะครับที่คุณต้องมาเจอเวรกรรมประเภทนี้เนี่ยเรียวมารวยมากเลยอะ
เอา
รวยรวยทั้งรวยทั้งในเกมรวยทั้งในชีวิตจริงเลย
เรื่อง
ขอตังค์เติมเกมหน่อยสองร้อย
เฮ้ย <laughs> ขอกันอย่างนี้เลย
ไปแนนเอาน้ำไปกินไวโอโอ้ไวโอ
อืม
skin เนี้ยบอกเลยเซ็กซี่มากอะ แบบ
เพราะว่า
เบิร์นดูชุดดิเนี่ย ชุดแบบอื
<laughs> เบิร์น
ม
<laughs> ขอลิ้นหน่อยขอลิ้นหน่อยเฮ้ยแมกิก้า <laughs> มันทำยังไงวะเนี่ยไอเสียงเนี้ยใช้เอฟเฟกต์ป่าวะ
เปล่า
บัตบัตบัตไอเจ้าบัตมันมาแล้ว
นี่แปลนหนึ่งทีบัตขอแตกหน่อยพี่ขอแตกหน่อย
อืมอืมยิงไม่โดน
เชียไม่แตกแล้วจะแตกเองแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยยิงทำไมไปโอนี่เอาน้ำไม่กิน น้ำเยิ้ม
มันดูดเนี่ยดูดจบๆกันอยู่
ๆโดนโดนแก๊กดูดคอนี่ระวังนะกลับบ้านไปเมียเห็นนี่จบไปนะ เป็นรอยดูดผู้ชาย
มามันเป็นรอย <laughs> รอยดูผู้ชาย สมมุติว่าถ้าเรามีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วเรานอกใจไปคบผู้ชายแฟนจะโกรธไหมเพราะมันไม่ใช่เพศหญิงไปเลย
ไม่โกรธหรอกก็คือโดนโดนทั้งเราโดนทั้งแฟนอ่ะก็เป็นรักไงสาม
<laughs> เป็นรักที่แบบแปลกๆอะเนาะ
ใช่โอ้ลุงเงี้ยวไอ้นี่มาสักก็ดีสปินสักก็ดีได้เดินไวๆหน่อยนี่ทำอะไรอ่ะ อ่ะ นี่
ตาย
ว่าไงบัสโอ้ยไม่เอาแล้วไอ้นี่ไอ้โรคจิต
ไปสามชั่วโมง
ดีดไง
ดีดจริงๆดีดขั้นสุด
ดีดลูกแก้ว
เออไม่ใช่
เคยเคยเคยเล่นไหมดีดลูกแก้ว
โหนี่ โอ้โห ตายแล้วถ้าพูดนี่รู้อายุเลยเนี่ยมันก็ต้องทันอยู่แล้วสิ แม่ ยุคนั้นนี่อินเทอร์เน็ตยังไม่เข้าเลย
ใช่
เข้าแล้วเข้าแล้วล่ะมันก็เข้าแล้วแต่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นกัน
ตอนนั้นเพิ่งรู้จัก Facebook เองตอนป ห้า
ปห้าปห้าโอ้โหถ้า Facebook นั้นยุคนั้นก็น่าจะเป็นไฮไฟอ่ะ
เหรอ
เคยเล่นไหมไฮไฟ
โอ้แล้วดูช้างฮะดูช้างฮะ quad kill ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ของจริง
นี่มันช้างจำลองการใช้ชีวิตแบบก้านกล้วยช้างช้างช้างก้านกล้วยช้างช้างกูแผ่นดิน quad kill ขนาดนี้แล้วอะต้อง เอ็ม วี พี
เฮ้ย
ผมไม่ได้นี่จบไปนะ
หนี
ไม่ได้นี่หง่อยเลยอะ
มาแล้ว เฮ้ยเปเล่ได้ไหมอ่ะดูเอา มาลุ้นมาลุ้น ว้า
โอ้แล้วได้
มันได้เว้ยเฮ้ย
เอ็มวี พีฮะโอ้โห
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ช้าง quad kill
ระบบโซลาร์สุริยะซิสเต็มรายเรียงเต็มไปด้วยโซลาร์ระบบโซลาร์สุริยะซิสเต็มรายเรียงเต็มไปด้วยทางช้างเผือก ดาวเคราะห์น้อยร้อยรวมดาวหางทางช้างเผือกทางผูกกาบาท